One issue, issue. It takes two.
พ่อทิมแม่ต่ายพร้อมใจอวดโมเมนต์น่ารัก น้องพิพิมทำเอา เอฟ ซี หัวใจฟูต่างเข้ามาชมในความน่ารักของครอบครัวนี้ เป็นอีกหนึ่งอดีตครอบครัวคนดังนะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร มักจะถูกจับตามองอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือคุณแม่คนสวยต่ายชุติมาธิปนาถอดีตภรรยาคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็กลายเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด อีกทั้งความสวยนะคะ ก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และยิ่งเฉพาะเรื่องหัวใจนะคะ ความรักเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะ ต่างลุ้นอยากติดตามกันอย่างสนั่นนะคะ ว่าเธอนั้นเนี่ยมีคนในใจบ้างหรือยัง หรือบ้างก็เชียร์ให้เธอกับอดีตสามีพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ กลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน นั่นก็คือน้องพิพิมนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยอายุแปดขวบแล้ว อยู่ในวัยกำลังน่ารักค่ะ ทั้งสองคนนะคะก็สลับกันทำหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดีเยี่ยม ผ่านโซเชียลออกมาให้เห็นในมุมน่ารักอบอุ่นของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่อยู่บ่อยครั้ง จนทำให้แฟนๆเนี่ยอยากให้ทั้งคู่นะคะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งค่ะ ล่าสุดนะคะต่ายชุติมาก็ได้มาอวดคลิปย้อนวันวานกับความน่ารักสดใสของลูกสาวน้องพิพิมผ่านสตอรี่ ไอ จี กับลุคสดใสสวมเสื้อกุ้ง แต่งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยหัวใจฟูอีกครั้ง เมื่อพ่อทิมนะคะก็ได้มาอวดโมเมนต์น่ารัก ด้วยการลงภาพคู่กับลูกสาวน้องพิพิมผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทิม underscore พิธาขณะที่กำลังจะไปเที่ยวพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Birthday Daddy Daughter Road Trip แต่งานนี้นะคะโฟกัสที่เสื้อคู่พ่อทิมน้องพิพิมนะคะที่เป็นเสื้อลายกุ้งชุดเดียวกันกับที่มาม่าต่ายสวมให้น้องพิพิมตอนเด็ก งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาชื่นชมว่าครอบครัวนี้เนี่ยน่ารักเก็บเสื้อผ้าดีมากๆ น่ารักเกิน หลังจากโมเมนต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปด้านแฟนคลับนะคะต่างเข้ามาชมในความน่ารักของมาม่าต่ายแล้วก็ของน้องพิพิมนะคะอาทิเช่น คู่ซีที่น่ารักมากค่ะ น้องพิพิมกับพ่อทิมเสื้อลายกุ้งน่ารักแพ็คคู่เลยค่ะ เด็กชายทิมกับเด็กหญิงพิพิมไปเที่ยวที่ไหนกันคะ น่ารักเชียวค่ะ คุณพ่อคุณลูกน่ารักปุ๊กปิ๊กพ่อลูกเสื้อกุ้งน่ารักชอบความน่ารักเสื้อคู่พ่อลูก อยากเห็นโมเมนต์ไปเที่ยวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับพ่อทิมแม่ต่ายนะคะนำคลิปนี้เนี่ยไปลง ติ๊กต็อก ทำเอาแฟนๆเนี่ยหัวใจฟูนะคะต่างเข้ามาชมในความน่ารักของครอบครัวนี้มากมายนะคะ อาทิเช่น บ้านนี้เก็บเสื้อผ้าดีมากๆ น่ารัก น่ารักเกิน ครอบครัวนี้เก็บรักษาเสื้อผ้าดีๆมากค่ะ เจ้าถั่วน้อยน่ารัก ว่าแต่ใครเป็นคนเก็บเอ่ย น่ารัก
One issue, issue. It takes two.
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ